สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมรอบนี้มาด้วยแบบว่าของ rare เลยก็ว่าได้นะผมซึ่งจะเป็นทางด้านของกิจกรรมแบบไหนเท่ไหมหล่อไหมเฟี้ยวไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองวันนี้จะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไรไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะผมก็คือกิจกรรมชุดหุ่นเชิดนั่นเองนะผมก็กิจกรรมเริ่มแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะผมไปจนถึงวันที่ 6 มีนากันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมไป เข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้เลยนะผมก็คือหัวใจหุ่นเชิดนั่นเองมาด้วยแบบมาในโหมดตู้สุ่มแบบรังผึ้งนั่นเองนะผมก็มีชุดด้วยกัน 6 ชุดนะผมนี้ประมาณนี้เลยนะ 6 ชุด แล้วก็คร่าวๆก็จะเป็นโทเค็นนะผมสูงสุด 100 น้อยสุดก็จะเป็น 1 โทเค็นนั่นเอง จำนวน 4 ช่องนะแล้วก็ 2 4 3 แล้วก็ 100 นั่นเอง มีสิทธิ์ออกชุดเหมือนกันนะผมหรือว่าน้องคนไหนแบบว่าเกลือจริงๆก็สามารถนำโทเค็นมาแลกได้นะผมนี้ชุดหุ่นเชิดลาวานะผมใช้ 359 ชุดหุ่นเชิดสีฟ้า 299 ผู้หญิง 269 แล้วก็อันนี้เป็นแบบอันนี้สวยดีนะพี่ชอบนะ อันนี้ใช้ 229นั่นเองแล้วก็ต่อไปจะเป็น 169 แล้วก็ 169 นั่นเองทำไมชุดผู้หญิงมันแพงกว่าวะ
อ้าวกลัวแล้วไง
งงนะ หรือว่าผู้หญิงสวยกว่า ก็ไม่แน่นะผม อันนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะผม149 แล้วก็ 149 นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มทั่วไปนะผมกล่องสุ่ม skin ปืนว่าไปนะผมอันนี้ก็จะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ บัตรสร้างห้องแล้วก็อันนี้เป็นแหวนแต่งงานนั่นเอง มาคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยผม ซึ่งชุดนะผมก็ประมาณนี้เลยก็คือส่วนมากที่พี่เห็นนะเขาจะใส่หัวกับ ผ้าปิดปากนั่นเองนะผมมือ เหมือนกันเลยนะ สำหรับของผู้ชายนะเพราะว่า2ชิ้นนี้คือแบบว่าเท่สุดนะ ทำไมเขาแบบว่าไม่ทำแยกมาให้เนี่ย <laughs> ต้องขาดทุนอยู่แบบนั้นนะ มาแล้วผมมาตอนนี้พี่ก็มีโทเค็นสากลอยู่3โทเค็นนั่นเอง มาดูกันว่า สุ่มแต่ละครั้งจะออกคุ้มหรือเปล่านั่นเองแต่ก่อนไปสุ่มก็ขออนุญาตไล่เกลือนิดนึงนะผมมา ไปครับผมโอเค ครั้งเดียวพอนะผม มาฟรีอีกหนึ่งครั้ง โอเค ไปครับผม มา1ครั้งใช้15เพชร10ครั้งใช้150เพชรนั่นเองนะผมมาพร้อมกันแล้วก็ ลุยเลยครับผม โอ้โหโอ้โห โห ก็ <laughs> เกลือจังวะ เอาอีกครั้งนึงอะ จัดไปครับผม มันก็ออก4อยู่นะแต่มันแบบ แป้งแป้งเลย <laughs> ชุดยังไม่ออกเลยอ่ะครั้งสุดท้ายถ้าไม่ออกก็ พอแล้วกันนะผมมือ พี่ว่ามันแบบเกินไปนะ อ่ะจัดไปครับผม โอ้โห มันออก1รัวอยู่นะเฮ้ยพูดไปเล่นไปแต่2ก็ออก2ออกกี่รอบวะ4รอบ2ออก4รอบก็ถือว่าได้อยู่นะผมพี่มีโทเค็นอยู่52แลกเลยได้บ้างเนี่ย ดูดิ อะไรเนี่ย โอ้โหไม่เป็นไรสะสมไว้นะครับผมเพราะว่าโทเค็นสากลนี้คือแบบว่าสามารถใช้กับตู้นี้ก็ได้ตู้นี้ก็ได้หรือว่าตู้นี้ก็ได้นั่นเอง คือแบบว่าถ้าน้องคนไหนแบบว่ามีโทเค็นสากลไว้นี่แบบ แจ่มเลยนะกิจกรรมนี้แบบเอามาแลกได้แบบว่าลืมๆอ่ะ
หวานเจ
สำหรับพี่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ี๊ยบ
ก็ถามว่าออกยากไหมก็ออกยากอยู่นะ พูดไปเล่นไป โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับตู้ชุดหุ่นเชิดนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมว่าออกยากไหมคุ้มไหมสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับพี่ก็ เกลือนะเกลือจริง คือแบบว่ามันออกหนึ่งรัวนะ โอ้โหจบเลยหรือว่าเป็นเพราะดวงพี่วะถือว่าดวงไม่มีเงี้ยว่าไปแล้วผม <laughs> เจ็บจัดเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซก็ไปสวัสดี ครับผม อย่าลืมเข้าไปสุ่มกันล่ะ ชุดมันเท่จริงนะชุดหุ่นเชิดเนี่ย